เฮลโหลครับจารย์ EP นี้นะครับ จะพาไปดูการแก้ไขปัญหารถไม่มีกำลัง มีอาการกระตุกเวลาที่ขับพร้อมกับตรวจสอบปัญหาพัดลมแอร์ไม่ทำงานรวมไปถึงการเปลี่ยนกรองอากาศแอร์ของรถยนต์ครับ ตอนนี้ว่าขับพอขับเสร็จแล้วเนี่ยมันเหมือนมันไม่มีแรงมันจะบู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 แล้วเดี๋ยวมันจะดับมันจะกึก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 อยู่
เออ ก็ไอ้นี่มันเดินไม่เต็มสูบมันทำงานไม่ครบระบบมัน
แล้วก็ไอ้นี่ด้วยแอร์เหมือนมันเบาลงเรื่อยๆมึงว่ามันเกี่ยวกับที่ไฟมันจ่ายไม่พอปะ
ไฟไม่พอ
เพราะว่าตอนแรกมันแรงพอตอนหลังเหมือนกับว่าอยู่ดีแอร์มันก็เบาไปพอแอร์มันเบาไปเสร็จปุ๊บ
กำลังไฟ
มันไอ้นี่เลย มันเหมือนไฟ บางครั้งแอร์มันก็ขึ้นบางทีแอร์มันก็ทำงานแรงเต็มเต็มเบอร์บางทีแอร์ก็ ทำเบา
อืม
พอตอนเนี้ย แอร์เปิดไม่ติดแล้ว
อืม
แล้วก็ตัวรถเครื่องมันก็สั่นกึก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 อย่างเดียวแล้วตอนเนี้ย
อืมแรงไฟน่าจะไม่พอต้องดู
เห็นไหม
กำลังไฟที่จะชาร์จส่งออกมาอีกทีไม่ก็ฟิว
อ่าได้
ฟิวจะขาดไหมไม่ขาดแหละนี่เป็นไม่ได้
ต้องไปซื้อฟิวอีก
อืม
ไอ้ที่เป็นหัวแท่งๆสีขาวอะเหรอที่เราเคยไปเปลี่ยนตอนนั้นน่ะเหรอ
ไม่ใช่ดิฟิวรถเป็นขาสองแบน
อ่ะไอ้ที่เป็นแท่งๆสีขาวที่อยู่ข้างหน้าสี่ตัวนั้นน่ะ
ๆใช้แท่งนั่นหัวเทียนเลย
เออมันคนละอย่างเหรอ
เออ นั่นมันหัวเทียน อันนี้ถ้าไฟแอร์เนี่ยอาจจะเป็นที่ฟิวแต่เครื่องเดินไม่เต็มสูบเนี่ยอาจจะเป็นที่หัวเทียนหรือคอยก็ได้
อืม อ๋ออ้าว เดี๋ยวลองดู อันนี้คือทำอะไรอ่ะ
หาเช็คดูว่าหัวไหนมันทำงานไม่เต็ม ไม่ได้ทำงาน
แล้วเราดูไง
ก็ดึง ปลั๊กหัวเทียนดึงปลั๊กคอยออก เนี่ย เครื่อง
อันนี้ดึงออกแล้วไม่ดับหมายความว่า
ใช่เครื่องไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้วหัวเนี้ยไม่ทำงาน
แล้วถ้าเป็นหัวอื่นถ้ามันยังทำดีอยู่อ่ะมันจะเป็นไง
เวลามันก็จะตกจนเครื่องดับไปเลย
อ๋อถ้าว่ามันมีอยู่สี่แต่ว่าไอ้ตัวเนี้ย
ใช่
ตอนที่ มันมีปัญหาเนี่ย
อืม
คือมันใช้แค่สามกำลังมันก็เลยไม่เต็ม
ใช่ ใช่ใช่
พอเราถอด
เครื่อง
ตัวหนึ่งออกมาที่มันไม่ได้ทำงานอยู่แล้วมันก็ไม่มีผล
มันก็เลยดับใช่ใช่ตัวที่มันเสียอยู่แล้วมันก็เลยไม่มีผลอะไร อืมแล้วตัวหัวนี้
เป็นตัวที่สาม
หัวนี้ งั้นหัวนี้เดี๋ยวต้องลองสลับคอยดูว่าจะเป็นที่คอยหรือเป็นที่หัวเทียน
อันนี้คือทำอะไรถอดตัวนี้เรียกว่าหัวเทียน
นี่คอยหัวเทียน
คอยหัวเทียน
เช็คแล้วว่าผลนี้มีปัญหาเดี๋ยวจะลองสลับคอยดูว่า อาการจะเป็นที่เดิมหรืออาการตามคอยมาด้วย จะได้รู้ว่าเป็นที่คอยหรือเป็นที่หัวเทียน ร้อน อ๋อมันติดนี่นะ
มันจะมีตัวที่เป็นล็อกเป็นแผง
มันติดประกับนี่หว่า
ก่อนหน้านี้ตอนที่เปิดก็เป็นอย่างเงี้ยมันต้องไปถอดแผงอะไรสักอย่างก่อน
ติดประกับ โอ้ยร้อน
ไม่เอาถุงมือมาใส่
ไม่ได้หยิบเก็บ
โอ้ อยู่ตรงไหนไปเอาให้เปล่า ทำไม
ซีล ฝาวาล์วรั่วแล้วเนี่ยน้ำมันเครื่องมันไหลเข้ามาในช่องหัวเทียน แล้วซีลฝาวาล์วเสื่อมแล้ว
เหมือนตัวน้ำมันเครื่องมันมีปัญหานะเครื่องมันมีแรงดันผิดปกติแล้วเนี่ยมันออกรั่วไปทั่วเลย
หัวนี้ปกติไม่มีซีลรั่ว
เดี๋ยวลองเทียบดูหน่อย
แต่หัวนี้มีน้ำมัน
เออ น้ำมัน
ซีลหัวเทียนมันเสื่อมสภาพแล้ว
ทั้งนี้เท่ากับว่าเราต้องเปลี่ยนทั้งหัวเทียนเลยปะหรือว่าเปลี่ยนทั้งคอย
ไม่เดี๋ยวต้องเช็คก่อนว่าเป็นที่คอยหรือเป็นที่หัวเทียนแต่ไอซีลอ่ะมันอยู่ในฝาวาล์วอยู่ข้างใน มันต้องเปิดฝาเพื่อเปลี่ยนซีล
โอ้ต้องเปิดฝาเลยเหรอ
เปิดฝาวาล์วเปิดฝาวาล์วตัวนี้
อ๋อเปิด
เปิดแค่ฝาวาล์ว
ฝานี้
ใช่ เปิดแค่ฝานี้
แล้วซีลมันไม่ซีลที่อยู่ในนี้มันไม่ลอกเหรอถ้ายกฝาออก
จะต้องเปลี่ยนประเก็นไงเปลี่ยนประเก็นฝาวาล์วเขาเรียกว่าเกนฝาวาล์วประเก็นฝาวาล์วมันจะมี ประเก็นหัวเทียนอยู่ด้วย
อืม
จะเปลี่ยนก็คือต้องถอดแล้วเปลี่ยนหมด แต่ต้องรอเครื่องเย็นๆต้องถอดตอนเครื่องเย็นอ่ะ ที่จะเปลี่ยน ย้ายคอยมาแล้ว
อืม
แล้วดึงคอยที่มีปัญหาลองดึงคอยที่มีปัญหาเครื่องก็ยังอาการปกติเหมือนเดิมก็คือไม่ได้ดับลงไป
อืม
ยังติดปกติ
หมายความว่า
แล้วก็ ดึงตัวที่มันดี จะดับแต่ว่าหัวเทียนไม่มีปัญหาอะไรหัวเทียนปกติอาการมันเกิดขึ้นตามคอยที่เปลี่ยนมาให้กับคอยมีปัญหา
ก็ยังสลับแล้วก็ยังยืนยันว่าตัวที่เสียก็คือตัวเดิม
ตัวเดิมใช่อาการตามคอยที่เปลี่ยนมาก็คือตัวเดิมที่เสีย
ก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับตัว คอยล์หัวเทียน ของตามรุ่นรถก็เดี๋ยวเวลาที่ไปซื้อเนี่ยเราก็สามารถมีถอดไปก็ได้หรือว่าเราจะเอาโมเดลถ้าเราจำได้ก็เอาไปซื้อที่ร้านได้เลย ก่อนหน้านี้มันมีปัญหาแอร์บางทีมันเบาเดี๋ยวมันก็แรงเดี๋ยวมันก็ดับแต่ว่ากำลังเครื่องมันดีก็เลยไม่เคยได้สนใจ
พอมีปัญหาเรื่องกำลังเครื่องเนี่ยมันก็เลยทำให้ไดชาร์จทำงานไม่เต็มที่ ไฟก็อาจจะไม่พอก็ได้
พอ <coughs> มันมีเรื่องเครื่องมาก็เลยนึกย้อนไป หรือว่ามันทำให้ไฟมันไม่พอว่ามันก็เลยจ่ายไปที่แอร์ไม่พอ แต่ไม่แน่เดี๋ยวลองดูถ้าสมมติว่าเปลี่ยนตัว เขาเรียกอะไรนะ
คอยหัวเทียน
คอยหัวเทียนเปลี่ยนคอยหัวเทียนแล้วถ้ามันไม่หายก็เดี๋ยวค่อยไปทำแอร์แล้ว
ก็ต้องมาลองดูไล่ฟิวส์ดูก่อนว่าฟิวส์ขาดหรือเปล่า เดี๋ยวใหม่มา
ตอนนี้นะครับหลังจากที่ซื้อตัว คอย วาล์วใช่ป่ะ
คอยหัวเทียน
คอยหัวเทียนซื้อคอยหัวเทียนมาเรียบร้อย โอ้ไข่ แต่พูดถึงไม่ได้กินไข่ปิ้งเลยว่ะพอ โตแล้วไม่ค่อยแต่ก่อนยังซื้อไข่ปิ้งเหยาะ
ไม่ค่อยอยากกิน
ซอส เดี๋ยวนี้ไม่ค่อย ได้กิน
หลัง ทำไม่ค่อยสะอาดกันด้วยแหละ
ไปว่าเขาเนี่ยตัดออกเนี่ยดราม่าเนี่ย ตัดออกเนี่ยทัวร์ลงเนี่ยปิดช่องอีก นี่ก็ทำการล็อกคอยหัวเทียนกลับเข้าไป จะเอาแผง
สตาร์ทเครื่องได้
โอเค ถือร่มก่อน สตาร์ทเลยนะ
เนี่ยเดินเรื่องปกติ
นี่หลังจากที่สตาร์ทมาเรียบร้อยแล้วนะครับรถไม่มีอาการกระตุก เพราะว่า กำลังของรถ ใช้งานได้เต็มที่เดี๋ยวลองเข้าไปนั่งข้างในดู
แล้วเครื่องมันดับมันก็จะขึ้น
อันนี้จะเจอว่ามีสัญลักษณ์ของ เครื่องขึ้นนะครับ ทำไมสาเหตุมันคืออะไรทำไมมันถึงขึ้นมา
ตอนที่เช็คคอยไงฮะแล้วดึงปลั๊กคอยแล้วเครื่องมันดับมันก็จะขึ้น engine check lamp ธรรมดา
แล้ววิธีแก้
แล้ว cancel แบตถอดขั้วแบตขั้วลบออกประมาณ10 วิแล้วก็ใส่ใหม่ก็หาย
โอเค ร้อนแล้วเนี่ยลืม
โอเคหายสตาร์ทลองดูอีกที
ตอนนี้ที่เจอนะครับ จะเป็นปัญหาเรื่องของแอร์ ที่ พัดลมเนี่ย มันไม่ทำงาน นี่กำลังดูเรื่องของตำแหน่งของฟิว
น่าจะอยู่ใต้ท้องในห้องเครื่องไม่น่าอยู่ในรถ
อยู่ตรงไหนนะอยู่ในรถเลยเหรอ ไม่อยู่ในแผงตรงข้างนอกนี้เหรอ
ไม่มี แผงนี้ไม่มี
อันนี้นะครับนายช่างเล็ก เฮ้ยนายช่างใหญ่ผมว่า เราก็กำลังทำการวัด นี่สาเหตุที่วัดเพื่ออะไร นายเบียร์
นะ
สาเหตุที่วัดนี่วัดเพื่ออะไร
เช็คว่าฟิวส์มันขาดหรือเปล่า
เอาเช็คว่าฟิวส์มันขาดหรือเปล่า
อืม
หลังจากที่ตรวจเช็คมาแล้วนะครับว่าตรง กล่องฟิวส์ด้านหน้าเนี่ย ไม่มีความเสียหายไม่เสีย นี่ก็จะเช็คในตัวเครื่อง
ไม่ก็หน้ากากสวิตช์ไม่ก็สวิตช์เปิดแล้วพัดลมแอร์ไม่ทำงานนะครับอาจจะเกิดจากตัวมอเตอร์พัดลมเริ่มเสื่อมสภาพ ดังนั้น ตัวมอเตอร์พัดลมมีแปลงถ่ายแล้วเป็น DC มอเตอร์ธรรมดาอาจจะเริ่มเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับ
มีอยู่ส่วนหนึ่งครับที่ได้ทำการตรวจสอบและพบว่า จะต้องทำการเปลี่ยนก็คือตัว กรองอากาศนะครับเดี๋ยวจะถอดออกมา ตัวนี้จะเป็นตัวกรองอากาศที่ถอดออกมาเมื่อสักครู่นะครับจะเห็นว่าตัวกรองเนี่ยดำมากยังไงก็ควรที่จะต้องเปลี่ยน อันนี้จะเป็นกรองอากาศอันใหม่นะครับที่ ซื้อมาเพื่อเปลี่ยนนะครับ วิธีเปลี่ยนใส่กรองอากาศนี่ก็ไม่ยากครับให้เราดูตัวอักษร ที่เป็นตัวรหัสหรือตัวภาษาอังกฤษเนี่ยครับแล้วก็ ใส่เข้าไปในช่องอย่างนี้ เขาก็จะเข้าไปพอดี ส่วนตัวฝาเราก็จะเอาด้านที่เป็นตัว ล็อกเข้าไปก่อน ฝั่งหนึ่งก็กดลงไปครับ ก็จะเป็นลักษณะกดแบ็คเข้าไปอย่างนี้ ลองเช็คดูลองเปิดลองกด อันนี้ก็เรียบร้อยครับสำหรับวิธีการเปลี่ยนกรองอากาศ หลังจากที่ได้ทำการเปลี่ยนคอยล์หัวเทียนไปแล้วนะครับรถมีกำลังไม่มีปัญหาอาการกระตุกระบบไฟก็เดินเต็มกำลังได้ปัญหากรองอากาศแอร์ที่ทำการเปลี่ยนไปก็เปลี่ยนเรียบร้อยและที่สำคัญก็คือเรื่องของพัดลมที่ไม่ทำงานนะครับเบื้องต้นเนี่ยเราใช้การเคาะเพื่อให้ทำงานไปก่อนก็สามารถใช้งานได้ครับแต่ว่ามีแผนว่าจะเปลี่ยนเดี๋ยวอาจจะเป็น EP ถัดไปก็คือขั้นตอนในการเปลี่ยนพัดลมแอร์